ครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดู modify นะฮะว่าตรงไหนที่เราจะใช้ในการ modify เกียร์กันนะครับอยู่ตรงไหนครับพี่
ครับ ตามไปเลยครับ Shop Modify
ได้ครับผม จบ modify
นี่ก่อน
อืม
อันนี้เป็นหน้าห้อง ที่เราเอาไว้ modify
อืม
part ต่างๆเป็นที่นิยมก็คือเพลา
ครับ เรา
หน้าแปลน
อืม
อะไรแบบนี้แล้วว่าไว้ติดตั้งเบรกอะไรประมาณพวกนี้ที่แบบเราจะต้องมาทำเองในนี้บ้าง
ครับ
ครับผมครับ
อืม อ๋อเหมือนที่เราพูดก่อนหน้านี้คือว่า ถ้าเขาลูกค้าใช้ยี่ห้อ A อยู่เนี่ย
ครับ
เรา fix
ครับ
หน้าแปลน fix
ครับ
เราสามารถ modify ทำให้เข้ากับหน้าแปลนของเขาได้
ใช่แล้วครับ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมขอดูด้านในหน่อยว่าเครื่องมืออะไรบ้างนะครับผม
ได้เลยครับ ครับผมครับเข้ามาเลยครับ
พี่เขาต้องการสมาธิมาก
ไม่เป็นไรครับ
นี่คือเราทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้
ติดเบรก
นี่คือตัวไหนครับติดเบรก
ติดเบรก ไอ้
ติดเบรกมอเตอร์
อ๋อ
เบรก AC ครับ
กำลังกึงหน้าแปลนเพื่อจะเอามาติดเบรก
อ๋อ
เบรก AC
อืมอืมอืมอ๋องานติดเบรก
ติดเบรกเบรกมอเตอร์
ครับเบรกมอเตอร์ ไอตัวนี้เอาไว้ทำอะไรพี่เบรกมอเตอร์
เบรกมอเตอร์คือปกติมอเตอร์มันจะหมุนเร็วมากใช่ไหมฮะ
ครับ
เกิดบางงานเช่น ที่เราจะต้องใช้ยกของ
อืม
หรือสายพานลำเลียงที่มันเอียงๆนะฮะอันนี้มันต้องมีเบรกเพราะเกิดไฟมันดับ
อืม อืม
มันก็อาจจะหมุนลงมาตกมาได้
ไหลลงอ๋อ
ต้องเบรกไว้ก่อน
อืม
เป็นความปลอดภัย
อ๋อเรามี option นี้ด้วย
ใช่ครับผม option นี้
พี่ตือผมนึกถึงอะไรเลยมีลูกค้าเคยพูดตัว safety factor
Safety Factor
ใช่ครับไอเกียร์ที่มันติด ที่มันมีที่มันต้องดูค่า safety factor เนี่ยฮะ
ครับ
ในแนวระนาบใช้งานในแนวระนาบสายพานทั่วไป
ครับ ครับ
ในแนวระนาบนะฮะกับในแนวดิ่งเนี่ย
ครับ
safety factor นี้มันเกี่ยวไหมครับหรือเบรกอะไรมันเกี่ยวข้องกันยังไงไหมครับพี่
เรากำลังพูดถึงเกียร์หรือพูดถึงเบรกครับ
พูดถึงเกียร์
เกียร์
เออ
คือ หลักการในการเลือกเกียร์พูดไปแล้วมันก็จะ
เยอะใช่ไหม
อธิบายกันนานแต่ผมให้หลักการคร่าวๆถ้าเป็นเกียร์ที่จะเอาไว้ใช้
เออ ครับ
ในแน
อืม
วนอน
อืม
สัก 1.5 กำลังดี
อืม safety factor 1.5
ถ้าเกียร์ที่ใช้ยกของในแนวดิ่ง
อืม
สัก 2.5 กำลังดี
อ๋ออันนี้ผมจะได้จำไว้ด้วย
1.5 กับ 2.5 จำง่ายๆ
อืม อืม
เช่นเดียวกันในการเลือก safety factor ของเบรกก็เหมือนกัน
อ่า
ก็ถ้าเป็น เบรกในแนวนอนก็
อืมอืม
1.5 เบรกในแนวดิ่ง
อืม
ก็ 2.5
อืมอืม
ประมาณนี้ครับผม
โอเค โอเคเข้าใจแล้ ที่งานกลึงเบรก safety breaker
ครับ
และทางด้านซ้ายมือผมเนี่ยฮะ อันนี้คืองานที่เรากลึงหรือว่ากลึงเรียบร้อยแล้วหรือว่า
อันนี้
รอทำเพลาอันนี้
เป็นเหล็กที่เอาไว้ เป็นเรียกว่าเป็นวัตถุดิบในการใช้ช่วย modify
อ๋อ
นะฮะ อาจจะต้องการ part เหล็กเล็กๆน้อยๆเอามาทำเราก็ต้องสั่งไว้ก่อน
ครับ อืม อันนี้คือ coupling หรือว่าอะไรครับ
ตัวนี้เหรอตัวนี้คือ shrink disc
ชิงดิส
ครับผมเอาไว้รัดเพลา
อ๋อเป็นตัวรัดเพลามันคล้ายๆ
ใช่
coupling ใช่ไหมที่พี่บอก
มันเหมือนตัว
ก็เป็นเพลากลมอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ปกติแล้ว วิธีล็อกเพลา
ครับ
วิธีล็อกเพลากับเครื่องจักรเขาใช้ลิ่มใช่ไหมแต่บางทีเขาไม่อยากให้มีลิ่มไง
ครับ อ๋อ อืม
เขาให้เป็นกลมๆเลยมันก็เลยต้องหาตัวบีบบีบบีบเข้าไปให้มันรัดแล้วหมุนไปด้วยกัน
อืม อ๋อเขาเรียกว่าชิงดิส
เรียก shrink disc
อ๋อเข้ามา shop นี้อย่างเดียวนี่ได้ความรู้เยอะเลยนะ
shrink คือ ครับผมครับ
ชิงดิสโอเคอันเดี๋ยวเรามาดู คู่แข่งการตลาดของเราเป็นยังไงเนาะ
ครับครับ
นะฮะ เดี๋ยวเรามาพูดกันนะฮะผม
ครับ